ยังอยู่แค่ภูเก็ตแต่ว่าไปแลในเรื่องของการท่องเที่ยวกันมั่งค่ะคุณผู้ชม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตค่ะ ก็มีการคาดการณ์เอาไว้ค่ะว่าธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้กลับมาฟื้นตัวแล้วมากว่า 50% ค่ะ ก็ตั้งเป้าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามา ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอยู่ที่ 23 ล้านคน ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ปีใหม่นะคะมาจนถึงวันหยุดยาวตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าจังหวัดภูเก็ตเองก็มีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวทางต่างประเทศแล้วก็ในประเทศค่ะ โดยมีอัตราการเข้าพักโรงแรมจังหวัดภูเก็ตอยู่ที่70%นี่ก็สูงเลยนะ แล้วก็เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็คือช่วงวันที่
อืม
18 มกราคมนี่แหละค่ะมี3เที่ยวบินที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตว่า
ครับ
300 คนเลยค่ะ เที่ยวบินแรกเนี่ยจำนวน 181 คนค่ะจากจีนเมืองเซี่ยงไฮ้นะ โดยทางท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตค่ะ รวมทางภาคเอกชนหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็รวมให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดีค่ะ ถือได้ว่าธุรกิจภาคการท่องเที่ยวตอนนี้ฟื้นตัวกลับมาว่า50%แล้ว โดยในช่วงซัมเมอร์ปี 66 นี้ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลค่ะ แล้วก็ไล่ๆประเทศเลย ก็จะเดินทางมาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นางสาวนันทาสิริรณสิริผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานภูเก็ตนะครับเกบอการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลตั้งเป้าว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวใน10 ล้านคนในปี65ใช่ไหมปรากฏว่าเดินทางมาถึง11
ค่ะ
ล้าน8แสนคนกับน้องยอม
อืม
ถือประสบความสำเร็จสำหรับปีนี้นะครับทางททท.นี่ก็ตั้งเป้าแล้วเลยว่าจะเดินทางเข้าประเทศ ไว้ที่23 ล้านคนนะจังหวัดภูเก็ตมีมากเกือบจะ50%คือ11 ล้านคนคือครึ่งหนึ่งทางประเทศเนี่ยบอกมา23
ค่ะ
ล้านใช่ไหมแต่มาภูเก็ตเนี่ย11
อืม
ล้านนะครับไม่รวมนักท่องเที่ยวชาวไทยอีกนะครับซึ่งททท.สำนักงานภูเก็ตก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมาต่อเนื่องเลยอาทิโครงการ365
ค่ะ
วัน Colorful Day in ภูเก็ตเที่ยวได้ทั้งปีถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้สามารถเที่ยวและเดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตได้ตลอดทั้งปีนะครับสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยเป็นผลที่เกี่ยวเนื่องมาจากการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ต้องบอกยอมรับเลยว่าบูมจริงๆนักท่องเที่ยว จีนก็เดินทางเข้ามาแล้วอินเดียนี่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รัสเซียอีกนะครับ
เดี๋ยวจะมีอิสราเอลเข้ามาเพิ่มแล้ว